โอ้
สวัสดีนะคะแม่แม่ผู้ใหญ่ใจบุญใจดีทุกๆท่านเลยสวัสดีสวยๆสวยๆเบสในจีย่วงอ่ะสวัสดีจ้าถอยถอยทำไม
ขอบคุณครับเร็วขอบคุณสวยคือขอบคุณสวย สวยสวยเอ อ สวยคือ
ถอย
สวยสวยเร็วสวยสวยสวย
อ่ะ
อาจารย์นาสวยสวัสดีสวยสวย
อย่าตัน อย่าตามเด้ออย่าตามคอ
สวยที่เสียยักษ์จ่า
เอ๊ะเอ๊ะสวัสดีทำไม
สวยสวยจ้าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะจ้า
อ่าอ่ากินเลยค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญใจดีนะคะอ่า
เอเดินที่ อ่า
อ่ะสวัสดีสวยๆเลยนะคะ
สวัสดี รีบรีบรีบสวัสดีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
อ่ะ ลำไยนะคะวันนี้ผู้ใหญ่ใจบุญัใจดีนะคะ
ขอบคุณคร บผู้ใหญ่ใจดีครับมีโชคมีลาภร่างกายแข็งแร
ขับเมตตานะคะอ่า
ง อย่ามีเจ็บไข้ได้ป่วยครับ ให้ร่ำให้รวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับยุมั่นขวัญยืนหนู ให้เลี้ยงช้างลำไย ตายหมดเลย
ขอบคุณพี่เบนนะคะที่เมตตาแม่ลำไยวันนี้นะคะออเดอร์
พี่เราคุยอีมุ้ง อร่อยไหมอร่อยเลยเนี่ย แดงเจ๋เลย ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมันมีใครแย่งดอก
กราบขอบพระคุณนะคะวันนี้นะคะได้ออเดอร์จากผู้ใหญ่ใจบุญใจดีนะคะพี่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตานะคะจัดออเดอร์ให้น้องเช้านี้นะคะเพราะว่าแม่ควานก็ไรช่วงเย็นนะคะช่วงหกโมงนะคะแต่นะคะในความเมตตานะคะ
ขอบพระคุณมากครับผมมีโชคมีลาภนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม
ของคุณแม่นะคะที่นึกถึงลูกสาวนะคะก็เลยจัดออเดอร์ให้ ลำไยอิ่มๆกับเช้านี้เลยนะคะสาธุบุญอนุโมทนาบุญกับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่มีโชคมีลาภครับยุมั่นขวัญยืน
คุณแม่ยุ้ยเป็นอย่างมากอย่างสูงนะคะขอให้บุญหนุนนำบุญรักษา สาธุบุญนะคะกิจการงานที่ทำและที่สร้างก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะคุณแม่ขาสาธุสาธุนะคะ อานิสงส์แห่งการเมตตานะคะแม่ลำไยกับเช้านี้นะคะ กราบขอบพระคุณนะคะที่ท่านนะคะยังนึกถึงลำไยทุกทุกวันนะคะแต่ช่วงนี้นะคะท่านอาจจะจะไม่ค่อยเข้ามานะคะแต่ด้วยความสำนึกนะคะในความเมตตาของท่านที่เคยเมตตาลำไยนะคะ วันนี้ท่านก็สั่งออเดอร์นะคะให้ลำไยนะคะได้กินเช้าๆนี้นะคะ อ่ะแม่ควานก็อยากจะ
ยาวโน้ม
ขอความเมตตาจากทุกๆท่านนะคะช่วงนี้นะคะลำไยเนาะเป็นช่วงหน้าฝนนะคะน้องนะคะ เวลาฝนทีไรนะคะน้องก็โดนฝนสาดนะคะแทบจะไม่มีนะคะไม่มีที่นอนเลยนะคะก็อยากจะขอความเมตตาแม่แม่ทุกๆท่านนะคะ แวะเข้ามาเมตตานะคะสนับสนุนสมทบ
นี่ดังก้อย
ค่าทำกำศาสตร์ให้น้องลำไยด้วยนะคะ
รุ่น
สาธุนะคะ ทุกท่านค่ะแม่ควานก็ขอกราบ ขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ ท่านไหนจะสะสมทบเข้ามาเพื่อที่จะทำกันศาสตร์ให้น้องหลบหลบแดดหลบฝนก็ ขอความเมตตาด้วยนะคะ ทุกท่านจ๋านี่วันนี้นะคะ คุณแม่ท่านเมตตาออเดอร์ให้ แม่ลำไยเลยนะคะ ตามภาพเลยนะคะ อิ่มๆกันเลยนะคะ สาธุบุญอนุโมทนาบุญกับเช้านี้นะคะ ที่คุณแม่ยุ้ยท่านเมตตานะคะ ขอให้บุญหนุนนำบุญรักษาอร่อยไหมลำไยนะคะ มีข้าวโพดนะคะ มีแตง มีมันแก้ว มีกล้วยนะคะ ครบเลยนะคะ ทุกท่านค่ะแตงกวา มันแก้ว ข้าวโพดกล้วยนะคะ แล้วก็ แตงโมนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะน้องลำไยนะคะเขาชอบแตงโมนะคะ อ่ะกินสวยมากเลยนะคะแม่แม่คะขอบคุณกับออเดอร์อิ่มๆจากคุณแม่ยุ้ยนะคะ กับเช้านี้นะคะ ขอให้บุญหนุนนำบุญรักษา สาธุบุญอนุโมทนาบุญกับคุณแม่เลยนะคะ ที่ยังรักและก็เมตตาแม่ลำไยนะคะ สาธุนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณคุณแม่ปริมนะคะ ที่ท่านเข้ามาเมตตานะคะป้อนผลไม้ยามเย็นกับลำไยทุกวันนะคะอานิสงส์แห่ง การเมตตาแล้วก็ขอให้คุณแม่ปริมและครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะ สาธุบุญที่รักและเอ็นดูลำไยนะคะ เพราะว่า แม่ๆของลำไยหายหมดเลยนะคะ ก็อยากจะฝากแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอความเมตตาสนับสนุนเป็นค่ากันศาสตร์ให้ลำไยด้วยนะคะ เพราะฝนทีไรนะคะ น้องไม่มีที่นอนเลยนะคะ เพราะมันสาด แล้วเปียกนะคะ ฝากทุกๆท่านนะคะ ช่วยเมตตานะคะ สมทบคะแนนนะคะทำกันศาสตร์ให้ลำไยนะคะ ช้าง ตกงานเชือกนี้ด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะ วิงวอนทุกๆท่านนะคะ ช่วยสนับสนุนนะคะ คะแนน ความเมตตานะคะ เพื่อที่จะ ทำกันศาสตร์ให้น้องนะคะ แม่ลำไย นะคะ กับชุดสวยๆนะคะ ที่แม่ๆนะคะ สนับสนุนนะคะ ลำไยก็เพิ่งมีชุดสวยกับเขาเป็นชุดแรกนะคะ ดูนะคะ ทุกท่านค่ะ ชุดที่แม่ๆนะคะ ช่องคุณยายบัวลอยนะคะ สนับสนุนนะคะ สนับสนุนให้น้องนะคะ ได้มีใส่กับเขานะคะ ก็กราบขอบพระคุณ คุณแม่ๆนะคะ ช่องคุณยายบัวลอยด้วยนะคะ ที่เมตตานะคะ สนับสนุนชุดให้น้องลำไยได้ใส่ ออกงานกับเขานะคะ ก็อยากจะฝากแม่ๆทุกๆท่านนะคะ เข้าแวะเวียนเข้ามาเมตตาลำไยด้วยนะคะ สาธุบุญอนุโมทนาบุญกับแม่ยุ้ยเป็นอย่างมากเลยกับอาหารเช้านี้นะคะ ที่จัดให้ลำไยเป็นกรณีพิเศษนะคะ สาธุเลยนะคะ ขอให้กิจการงานของท่านเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ ออเดอร์เข้ามาปังๆนะคะ แม่พระของชาวช้างนะคะ แม่ยุ้ยนะคะ แต่ก่อนนะคะ ท่านก็เมตตาช้างเกือบจะทุกๆช่องเลยนะคะณตอนนี้นะคะ ท่านอาจจะติดขัดนะคะ ไปบ้างนะคะ ไม่เข้ามานะคะ พวกเราชาวช้างก็เข้าใจคุณแม่ยุ้ยนะคะ แต่ลำไยวันนี้นะคะก็ได้มี ได้รับความเมตตาจากคุณแม่กับออเดอร์เช้าๆขอให้คุณแม่และครอบครัวนะคะ จงพบแต่ความสุขความเจริญนะคะ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะคะแม่ยุ้ยขาขอให้รวยแล้วรวยอีกนะคะ กับอานิสงส์ที่ท่าน อ่ะ เมตตาช้างนะคะ สาธุสาธุเลยนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาออเดอร์เช้าๆให้ลำไยนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างมากเลยนะคะ กับเช้านี้นะคะ เพราะว่าลำไยก็จะเปิดผลไม้นะคะ ช่วงหกโมงนะคะอ่ะเช้านี้ก็อิ่มๆเลยนะคะ อ่ะก็ขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างมากนะคะ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะ กิจการงานที่ทำและที่สร้างก็ขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ ก็ฝากแม่ลำไยด้วยนะคะ คุณแม่ทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เพราะว่าลำไยอยากจะได้กันศาสตร์หลบแดดหลบฝนนะคะ ก็ฝากทุกๆท่านด้วยนะคะ สาธุบุญอนุโมทนาบุญล่วงหน้าเลยนะคะ สมทบคะแนนนะคะ แม่ลำไยด้วยนะคะ แม่แม่จ๋านะคะ เพราะว่าน้องยังขาด กันศาสตร์นะคะ ฝน ฝนมานะคะ ไม่มีที่นอนเลยนะคะ ฝากเมตตาช้างตกงานเชือกนี้ด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะ อ่าวันนี้นะคะแม่ควานก็ขอลงไลค์กับความมีน้ำใจกับความกรุณาของคุณแม่ยุ้ยนะคะ แล้วก็สาธุบุญกับคุณแม่ปริมนะคะ ที่เข้ามาเมตตาน้องทุกวันนะคะ สาธุสาธุนะคะ คุณแม่คะกราบขอบพระคุณ เป็นอย่างมากอย่างสูงนะคะ แม่ควานก็ขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีนะคะ